เรื่องจริงของไอเน ชายผู้เยี่ยวกลางบ้านแม่ยายตอนที่8รถขุด ขุดจนเจอความลับจนได้สินา รุ่งขึ้น ไอเนมันก็คิดจะไปหาหมอธรรม ตามที่มันวาดหวังไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแต่ดันโดนอีเมียชังติงว่าน่าจะต้องถามน้องก่อนไหม เพราะมันเป็นเรื่องของน้องเขานะ มันก็เลย บอกอีเมียว่างั้นมึงก็ขี่รถไปถามน้องมึงซิว่าจะไปรับหมอธรรมจะไปหาหมอธรรมได้ไหมใจจริงมันอยากจะแอบไปเงียบๆแต่ตอนนี้มันจำเป็นและเพราะมีคนติงขึ้นมา มันก็เลยให้เมียขี่รถไปถามน้อง พ่อแม่เด็กก็บอกว่าโอเคให้รับหมอธรรมมาที่บ้านได้ มันรู้สึกหงุดหงิดนิดหน่อย กะว่าจะไปถามคนเดียว ถ้ารู้ว่าเด็กหลงไปทางไหนมันจะได้แอบตามไปตะครุบแบบเงียบๆแต่เอาวะ ไปบอกเขาแล้วนี่ว่าจะไปรับหมอธรรมก็ต้องทำตามที่บอกไปไม่งั้นจึงเกิดพิรุธ มันรับหมอธรรมมาถึงบ้านพ่อแม่เด็กแล้ว ก็ดันมีข่าวลือออกมาว่ามีคนเจอเด็กแล้วมีคนเจอเด็กอยู่ที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีในตัวเมือง ไม่ทันที่ใครจะพูดอะไรหรอกไอเนมันกระโจนขึ้นรถเพ่นแนบไปดูให้แน่ใจทันทีว่ามีคนเจอเด็กจริงๆแล้วเหรอ มันทิ้งหมอธรรมเอาไว้ให้คนอื่นต้องพากลับไปส่ง ไปรับมาซะอย่างดิบดีแล้วก็เอามาทิ้งไว้ไม่ได้สนใจอีกเลย แต่พอไปถึงไปรอที่บิ๊กซี ปรากฏว่าก็คว้าน้ำเหลวอีกครั้งหนึ่ง มันก็เดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน พอกลับมาทีนี้ ชาวบ้านลือกันอีก ชาวบ้านที่นั่น ช่างลือค่ะ พอกลับมาชาวบ้านลือกันอีกว่ามีคนเล่าว่าพวกนายพรานที่ไปจับกบแถวห้วยวังฮี ตอนเช้ามืดเนี่ยได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ แต่พวกพรานเนี่ยตกใจกลัวคิดว่าเป็นพวกผีป่าก็เลยไม่กล้าไปเสาะแสวงหาต้นเสียงแล้วก็พวกพรานก็ไม่รู้ว่ามีเด็กหายไปจากหมู่บ้านนี้ พอชาวบ้านได้ยินเสียงลือแบบนั้น ก็ตัดสินใจว่างั้นไปหากันบนเขาเหล็กไหลอีกรอบนึงดีกว่า ตอนบ่ายแก่ๆชาวบ้านก็พากันขึ้นไปกะว่าจะไปแถวห้วยวังฮีที่เขาว่ากันว่าได้ยินเสียงเด็กร้องนั่นแหละ ไอเนมันแล่นตามไปด้วย ด้วยความคิดว่า ให้ทุกอย่างอยู่ในสายตาของมันดีกว่าโดยเฉพาะแถวห้วยที่มีคนได้ยินเสียงเด็กร้อง ความลับของมันอาจจะอยู่แถวๆนั้นก็ได้ ไอ้เนมันตามชาวบ้านสองคนไปขึ้นจากทางห้วยบุง ไปถึงอ่างกบ แล้วก็จะวกลงมา เพื่อจะลงมาทางหลังบ้านของพ่อแม่เด็ก จะได้ตรวจสอบถ้ำ ที่คนนำทางเรียกว่าถ้ำน้ำลอดมันเองก็เพิ่งจะรู้นะว่ามีถ้ำนี้เพราะทางเส้นนี้ไม่ใช่ทางที่ชาวบ้านจะเดินกันทั่วไปแล้ว ชาวบ้านหลายคนไม่รู้จักถ้ำมันนี้ คนนำทางก็เลยคิดว่าจะพาไปสำรวจดู ว่ามีใครเอาเด็กไปซ่อนไว้หรือเปล่า ในระหว่างทางที่จะเดินไปถ้ำน้ำลอดนั่นแหละจากอ่างกบจะเดินไปถ้ำน้ำลอด สายตาของไอเนมันก็ปะทะกับ สีเหลืองส้ม เป็นอะไรแววๆเป็นพลาสติก มันเห็นพลาสติกสีเหลืองส้มอยู่ในพงหญ้า หัวใจมันเต้นตึกตักตึกตักตึกตัก เต้นแรงราวกับจะโลดออกมานอกทรวงอก มันค่อยๆเหลือบชำเลืองแลดูว่าผู้ชายสองคนที่เดินนำหน้ามันน่ะ จะมีปฏิกิริยาอะไรไหม เขาสองคนจะเห็นอะไรสีเหลืองส้มในพงหญ้าเหมือนมันไหม แต่ดูแล้ว ทั้งสองคนไม่ได้ชะลอฝีเท้าเลย แสดงว่าคงไม่เห็นอะไร ไอเนมันรอบผ่อนลมหายใจเบาๆมันเหลียวดูรอบตัวเหลียวฟ้าสังเกตต้นไม้ ราวกับมันกำลังจะจับภาพจับพิกัดเอาไว้ ให้แน่ใจว่าตอนนี้มันอยู่ตรงจุดไหนของภูเหล็กไหล มันจับภาพเอาไว้เพื่อที่ อาจจะต้องกลับมาอีกครั้ง พอสำรวจถ้ำน้ำลอดแล้วไม่พบอะไรเลยไม่พบสิ่งผิดปกติอะไร มันกับคนนำทางทั้งสองคนก็พากันกลับลงมาถึงบ้านพ่อแม่เด็ก เวลาก็น่าจะประมาณสัก4 ทุ่ม มันใช้นาฬิกาของมันนั่นแหละ มันเห็นชาวบ้านยังเที่ยวตามหาเด็กอยู่แถวบริเวณหมู่บ้านที่ที่คิดว่าเด็กอาจจะไปซ่อนตัวหรืออาจจะมีคนเอาไปซ่อน มันก็ไปตามหากับเขาอีกรอบหนึ่ง แล้วอยู่ๆพอหมอทำอีกรายหนึ่งมาบอกว่า เด็กถูกซ่อนอยู่แถวห้วยทราย มันได้ยินเท่านั้นแหละไอเนมันเพ่นแนบนำใครๆแล้วก็ลั่นเป้งออกมาเลยว่าเดี๋ยวมันจะไปตามหาหลานที่ห้วยทราย มันออกมาแล้วแต่ห้วยทรายไปทางหนึ่งไอเนมันดันวิ่งไปอีกทางหนึ่ง ทางที่ไม่ได้ไปห้วยทรายแต่เป็นทางที่ไปถ้ำน้ำลอด ไม่ไกลจากที่มันเห็นพลาสติกสีเหลืองส้มตกอยู่ เพราะมันจำได้ดีว่าเป็นของเล่นที่อยู่ในกำมือของเจ้าความลับตัวเล็ก เจ้าความลับตัวเล็กของมันเนี่ยกำสิ่งนี้ไว้แน่น ไม่ยอมปล่อยแม้ขณะที่มันลากร่างเล็กๆไปซ่อนไว้ในโพรงไผ่ ไอ้เนมันไม่มีทางบอกใครเลยว่า คืน12นั่นน่ะมันหายไปทำอะไรมากลางดึก กว่าจะกลับบ้านก็ดึกดื่นเที่ยงคืนถึงค่อยกลับเข้าบ้าน มันไม่มีทางบอกใครอย่างเด็ดขาดว่า มันไม่ได้แตะไอ้พลาสติกสีเหลืองนั่นหรอกนะ เดี๋ยวจะมีรอยนิ้วมือติดอยู่ เดี๋ยวความลับของมันจะถูกไขออก แต่มันหาบางอย่างเจอแล้ว และมันก็ได้เอาบางอย่างที่มันหาเจอจากการใช้พลาสติกสีเหลืองส้มนำทาง มันได้เอาสิ่งนั้นเอาความลับนั้นไปไว้ในที่ที่ใครก็คาดไม่ถึง ไม่มีใครคาดหรอกว่าความลับตัวเล็กๆจะปีนไปอยู่ตรงนั้นได้ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ทำให้มัน รู้สึกซึมเศร้า เสียใจอยู่ลึกๆ คือลมหายใจรวยรินของความลับเล็กๆ ลมหายใจที่แผ่วเบา แผ่วเสียจนมันคิดว่าอาจจะขาดหายไปในวินาทีใดวินาทีหนึ่งก็เป็นได้ เสียงลมหายใจแผ่วเบานั้น ทำให้มันแอบสะอื้น ในดวงตาของมันมีน้ำคลอเบ้า ถึงมันจะเป็นปีศาจ แต่มันก็เคยเป็นลุงนะ มันบอกตัวเองอย่างนั้น ถึงมันจะเป็นปีศาจ แต่มันก็เคยเป็นลุง